เอาข่าวแรกบิ๊กโจ๊กนะบิ๊กโจ๊กกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กออกมาโต้ตอบนะ ว่ามีข่าวข่าวว่ามีคนไปแจ้งความบิ๊กโจ๊ก ว่าฟอกเงินคดีพนันออนไลน์ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็สำนวนตำรวจก็รั่วไหล นะครับออกมายังโซเชียลเยอะแยะมากไปหมดเลยนะครับ <coughs> นะครับ ความลับในสำนวนการสอบสวนของตำรวจเนี่ยเอาตรงๆนะครับมันใครๆก็รู้ครับ คนใกล้ชิดตำรวจก็ปล่อยออกมานะครับตำรวจเองก็ปล่อยออกมาเอาว่าตรงๆฮะ หลายคดีนะครับไม่ใช่คดีนี้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นสำนวนตำรวจเนี่ยมันไม่มีความลับหรอก นะครับนะก็มีทั้งนักข่าวทั้งตำรวจเองก็ปล่อยข่าวให้นักข่าวกรณีบิ๊กโจ๊กก็เหมือนกัน ก็มีข่าวข่าวว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะโดนแจ้งข้อหาเพิ่มข้อหาฟอกเงินคดี เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรพนันออนไลน์ มินนี่ซึ่งลูกน้องบิ๊กโจ๊กโดนไปแล้วแปดคน ก็นะคนใกล้ตัวบิ๊กโจ๊กก็โดนคดีความเรื่อง คดีพนันออนไลน์แล้วก็ฟอกเงินโดนกันทั่วหน้า นะครับนะก็ถ้าถ้ามองกันแบบ ชาวบ้านก็คือโดนตัดมือตัดตีนหมดอ่ะ นะเดี๋ยวนี้บิ๊กโจ๊กเดินทางไปไหนไม่มีไม่มีลูกน้องไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าโดนดำเนินคดีข้อหาทั้งฟอกเงินทั้ง อะไรพนันออนไลน์กันหมดนะคนสนิทใกล้ตัวแปดคนเกลี้ยง นะครับเป็นธรรมดาครับ นะยามมีอำนาจก็ ข้าทาสบริวารเยอะแต่พอหมดอำนาจ วาสนาถึงแม้จะเป็นรองผบตร แต่นะเป็นรองผบตรที่ ไม่ค่อยจะมีอำนาจ <coughs> เป็นรองผบตรที่ไม่ค่อยจะมีอำนาจจริงๆคนระดับบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นรองผบตรเนี่ยอนาคตเนี่ยถ้าว่ากันตามอาวุโสเนี่ยก็น่าจะอันดับหนึ่งแล้วนะ ก็สมัยหน้าน่าจะได้เป็นผบตรนะแต่ทำไมทำมานี่กลายจะนะรายงานข่าว <coughs> รายงานข่าวก็ทำนองว่าจะกลายเป็นผู้ต้องหาหรือเปล่า นะซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ลมออกหูฮะ เมื่อวานนี้ออกมาแถลงข่าวนะครับ ซัดเต็มที่ บอกว่าคนอย่างผมไม่เคยไปรับเงินจากบ่อนการพนันหรือพนันออนไลน์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามพนันออนไลน์ก็คือตำรวจไซเบอร์ นะครับนะเอ่อทำไมไม่ไปถามตำรวจไซเบอร์นะครับว่าใครรับเงินจาก พนันออนไลน์เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเป็นรองผบตรฝ่ายความมั่นคง ซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยก็ต้องดูดูเกี่ยวกับเรื่องตำรวจไซเบอร์แต่ผบตรคนปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้มอบหมายให้ บิ๊กโจ๊กเป็นคนดูแลเขาไม่เห็นแปลกเลยมันคนละขั้วกัน นะเออนะครับ <coughs> สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีสองขั้วขั้ว คุณต่อศักดิ์กับคุณโจ๊กเป็นคนละขั้วอยู่แล้วใครๆก็รู้อยู่ มันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงและใครจะกล้าไว้วางใจซึ่งคนนะซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นศัตรูของเขา ก็คือโจ๊กกับต่อศักดิ์เนี่ยมันก็คนละขั้ว นะครับวงในเขาก็ลือกันแบบนั้นน่ะจริงเท็จยังไงไม่รู้ว่าแต่ว่าผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น นะครับมันคนละขั้วกันเพราะฉะนั้นพอคุณต่อศักดิ์เนี่ยเขาเป็นผบตรเนี่ยเขาก็คงไม่ใช้บริการคุณโจ๊กหรอก นะเพราะว่ามันคนละขั้วกันแข่งแย่งกันเป็นเป็นใหญ่เป็นโตในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะว่าไปใช้บริการมันจะไว้วางใจกันได้หรือเปล่าเรื่องอะไรที่มันเป็นความลับมันก็ไม่ได้ก็ธรรมดา เพราะฉะนั้นสองขั้วนี่ก็แย่งกันเป็นใหญ่พออีกคนหนึ่งเป็นใหญ่ฝ่ายนี้ก็ต้องดับ นะเป็นรองผบตรฝ่ายความมั่นคงแต่ไม่ได้ดูตำรวจไซเบอร์จริงๆต้องดูนะฮะ ตำรวจไซเบอร์ก็เป็นคนของต่อศักดิ์เป็นคนดูแล นะ คุณโจ๊กเนี่ยพูดชัดเจนนะครับว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยคือตำรวจที่ดูแลเกี่ยวกับพนันออนไลน์แต่เหตุใดเนี่ย นะถึงจะมาโยนขี้โยนบาปให้ให้คุณโจ๊กเนี่ยว่าเป็นคนรับส่วยพนันออนไลน์ทั้งๆที่คนที่น่าจะถูกกล่าวหาว่ารับส่วยน่าจะเป็นตำรวจไซเบอร์ นะครับเพราะว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยดูแลพนันออนไลน์ทั้งหมด คราวนี้คำพูดของคุณโจ๊กเนี่ยมันก็มีส่วนจริงบ้าง นะครับนะนะครับเพราะว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะก็ถูกตั้งคำถามว่าได้มีการปราบปรามพนันออนไลน์จริงไหมหรือว่าไปรับส่วยจริงไหมเพราะว่ามีหน้าที่ดูแลแต่พนันออนไลน์เต็มบ้านเต็มเมือง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป นะการจะไปกล่าวหาใครมันก็ต้องมีหลักฐานนะ นะไม่ว่าจะกล่าวกล่าวหาคุณโจ๊กหรือกล่าวหาตำรวจไซเบอร์ว่ารับส่วยมันก็ต้องมีหลักฐานนะ แต่เดี๋ยวนี้การดำเนินคดีอะไรกับตำรวจนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังผมได้คุยกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคนเขาบอกว่าเออพี่เด การดำเนินคดีกับตำรวจเป็นเรื่องยาก ตำรวจหนึ่งเป็นผู้รู้กฎหมาย นะครับนะพอรู้กฎหมายก็รู้ทางหนีทีไล่ดีอันนี้ข้อแรกการดำเนินคดีตำรวจยากเพราะหนึ่งรู้กฎหมายก็รู้ทางหนีทีไล่ดีอะไรจะทำให้ตัวเองลำบาก ก็ป้องกันซะนี่ข้อแรก ข้อที่สองตำรวจเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย นะครับ นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการกระทำความผิดกฎหมายขึ้นมาแล้วคนที่จะต้องมาดำเนินคดีกับตำรวจก็คือตำรวจ เพราะฉะนั้น ในเมื่อตำรวจเป็นคนบังคับใช้กฎหมายก็ถ้าคนไหนเป็นพวกเดียวกัน นะครับนะนะครับสมมติตำรวจทำผิดตำรวจที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือตำรวจที่เป็นพวกเดียวกันก็ละเว้นไม่ดำเนินคดี เพราะฉะนั้นประชาชนก็จะไปทำอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าความผิดเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ นะครับความผิดเกี่ยวกับละเว้น นะตบทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยมันโดยทั่วไปแล้วก็รัฐเป็นผู้เสียหายบุคคลอื่นที่ไม่ได้ไม่ได้เสียหายก็ไม่สามารถดำเนินคดีได้ นะอันนี้ก็อันที่สอง อันที่สามครับนะไอ้ความผิดเกี่ยวเรื่องพนันออนไลน์หรือฟอกเงินเนี่ย มันเป็นความผิดที่สมยอมกันระหว่างคนจ่ายเงินกับคนรับเงินสมมุติตำรวจรับเงินพนันออนไลน์เก็บไปรายเดือน นะครับนะ คนที่จ่ายเงินก็คือพวกเจ้าของ เว็บพนันออนไลน์คือทั้งตำรวจและ และเจ้าของเว็บพนันมันก็ นะมันก็สมประโยชน์ทั้งคู่เพราะนั้นมันก็ไม่มีพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความจริงได้เพราะไอ้เจ้าของเว็บพนันทำผิดกฎหมายก็ได้ประโยชน์ นะไอ้ตำรวจรับเงินก็ได้ประโยชน์เราจะสังเกตว่าถ้าเป็นงานวันเกิดงานขึ้นบ้านใหม่งานปีใหม่ของ ตำรวจไซเบอร์นี่ก็จะมีคนไปร่วมงานเยอะ นะร่วมงานเยอะซึ่งเราไม่รู้ว่า จะมีเจ้าของเว็บพนันไปร่วมงานหรือเปล่า นะครับอันนี้ตำรวจเขาเล่าให้ผมฟังนะ นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการสมประโยชน์ระหว่างเจ้าของเว็บพนันกับตำรวจที่มีหน้าที่ในการปราบปราม เว็บพนันมันก็ถูกตั้งคำถามว่ารับเงินรับทองสมประโยชน์มันก็หาพยานหลักฐานไม่ได้ นะครับประเด็นต่อไปนะครับตำรวจสมัยนี้เวลากระทำความผิดอันนี้ผมผมอสอบถามมาจากตำรวจด้วยกันนะเขาบอกพี่เดสมัยนี้ตำรวจฉลาดใช้บัญชีม้า นะครับพอใช้บัญชีม้าเวลารับสวยรับเงินผิดกฎหมายก็เข้าบัญชีม้า พอเข้าบัญชีม้าเนี่ยถึงเวลาแล้วสาวสาวไม่ถึง มันสาวไม่ถึงครับ นะเพราะนั้นมันก็พอ เห็นสังเกตตำรวจเนี่ยหรือข้าราชการนักการเมืองเวลาโดนจับตรวจสอบบัญชีผมได้เลยครับ ตรวจสอบเส้นทางเงินผมได้เลยครับเพราะตำรวจเหล่านี้รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้เอาเงินเข้าบัญชีส่วนตัว นะ นะนั่นไงเพราะฉะนั้นหลักฐานมันก็ไปไม่ถึงเขาถึงกล้าท้าทายเพราะนั้นบัญชีม้าเนี่ยถือเป็นเรื่องที่อันตรายมากเรื่องต่อไปเงินที่ได้จากการทุจริตมาเขาก็ไปซื้อพระเครื่อง ซื้อพระสมเด็จ อะไรก็แล้วแต่ซื้อเพชรซื้อพลอยอะไรต่างๆที่มันไม่ต้องมีหลักฐานนะครับนะหรือไปซื้อพวกบิตคอยพวกเงินโทก้งโทเก้นหรือไม่ก็เอาไปฝังดิน หรือไม่ก็ให้นอมินีถือกรรมสิทธิ์แทนหรือไปทำธุรกิจประเภทภัตตาคาร ร้านค้าที่มีเงินหมุนเวียนเยอะๆเช่นเปิดร้านอาหารผับให้มันเป็นการฟอกเงินหรือไม่ก็เอาเงินไปไว้ต่างประเทศที่เขาไม่เขาไม่มีการตรวจสอบเช่นสิงคโปร์หรืออะไรต่างอันนี้คือหลักๆที่เราจะไม่สามารถดำเนินคดีกับตำรวจได้ นะครับ นะฮะคราวนี้เรากลับมาเรื่องบิ๊กโจ๊กเนี่ยโดนกล่าวหาว่าทำนองว่าจะถูกดำเนินคดีฟอกเงินเนี่ยจริงเท็จอย่างไรนี่ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน นะการปล่อยข่าวมาก็คือต้องการ ทำลายคุณโจ๊กอยู่แล้วแต่ว่าคุณโจ๊กจะผิดหรือถูกอยู่ที่พยานหลักฐาน นะไม่ว่าคุณโจ๊กจะพูดเก่งแค่ไหนแถลงข่าวทุกวันรู้จักนักข่าวเยอะ นะรู้จักนักข่าวคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆก็ไม่ทำให้หลุดคดีได้การที่คุณโจ๊กเนี่ยจะหลุดคดีได้ก็คือหนึ่งคุณโจ๊กไม่ได้กระทำความผิด นะนะครับถ้าไม่ได้กระทำความผิดไม่มีเส้นทางเงินไม่ได้สั่งให้ลูกน้องแปดคน โอนเงินจากบัญชีม้า ไปเข้าบัญชีตัวเองบัญชีพ่อแม่ญาติพี่น้องต่างๆสมมุติว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้สั่งการให้ลูกน้องโอนเงินจากบัญชีม้าซึ่งเป็นบัญชีที่ได้ เงินมาจากการกระทำความผิดพนันออนไลน์นะสมมุตินะถ้าไม่มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงก็ไม่มีใครดำเนินคดีได้ นะครับไม่มีใครดำเนินคดีได้แต่ถ้าคุณโจ๊กเป็นคนสั่งการให้กับลูกน้องแปดคน นะซึ่งใช้บัญชีม้า และเงินนั้นเป็นเงินได้มาจากพนันออนไลน์และโอนเข้าบัญชีญาติพี่น้องพ่อแม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ารักษาตัวค่าเงินเดือนพ่อแม่หรืออะไรถ้าแบบนี้ คุณโจ๊กก็เหนื่อยหน่อย นะครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะผมก็รู้ลึกๆมาอยู่นะว่าคดีนี้ นะอ่ามันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับผมรู้รายละเอียดลึกแต่ขออนุญาตไม่พูด นะครับนะไม่